สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์นะคะ วันนี้อยู่กับกุ๊กกิ๊กจิรพิญญาปิติมณอารีเช่นเคยค่ะ และเราจะมาพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีวัฒนธรรมนะคะ ช่วงนี้ทักทายคุณผู้ชมด้วยค่ะ ที่ติดตามรับชมรายการของเราผ่าน สอง ช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์เช่นเคย แพลตฟอร์มแรกก็คือ YouTube ในช่องสถานีวัฒนธรรมนะคะ ส่วนแพลตฟอร์มที่สองก็คือ Facebook ที่เราถ่ายทอดอยู่ในสองเพจหลักๆค่ะเพจแรกคือเพจสถานีวัฒนธรรม เพจที่สองคือเพจสถานีวัฒนธรรมประเทศไทยนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์รวมไปถึงส่งคอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกันได้ตลอดทั้งรายการ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้ก่อนใครค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะ เรามีนโยบายนำเอามรดกภูมิปัญญาท้องถิ่นและทุนทางวัฒนธรรม มาสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจสร้างสรรค์ สร้างรายได้ให้กับชุมชนฐานรากค่ะ จึงได้ดำเนินโครงการสร้างสรรค์เศรษฐกิจชุมชน โดยใช้มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมขึ้น เพื่อต่อยอดพัฒนาเชิงเศรษฐกิจสร้างสรรค์ในรูปแบบของการท่องเที่ยวในเชิงวัฒนธรรม มีผลิตภัณฑ์ชุมชน หรือว่าการแสดงออกทางวัฒนธรรมที่โดดเด่น มาใช้เพิ่มมูลค่าทางสังคมและก็เศรษฐกิจนะคะ มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ การบริการ การออกแบบบรรจุภัณฑ์ที่สวยงาม ทันสมัย และจะได้เป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ต่อไปให้คนได้รู้จักมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะซึ่งในวันนี้นะคะรายการของเราก็ยังคงพาคุณผู้ชมมาอยู่กับพี่แววกันต่อนะคะ วันนี้เราจะมาเน้นเลยพาเที่ยวเลยนะคะ แบบเจาะลึกว่าถ้าหากว่าเราไปเที่ยวที่ชุมชนวิสาหกิจวนเกษตรดงเย็นที่จังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยไปแล้วจะได้เจอกิจกรรมอะไรที่น่าสนุกกันบ้างนะคะ และตอนนี้พี่แววก็อยู่กับเราแล้วนะคะ ขอต้อนรับเลยค่ะ คุณแววสว่างแจ้ง ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนวนเกษตรดงเย็นจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
<laughs>
คราวที่แล้วบอกว่ายังไม่จุใจต้องขอตัวต่อนะคะ เดี๋ยววันนี้จะต้องมาคุยกันต่อสักนิดนึงว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ยถ้าหากว่านอกเหนือจากที่เราได้เห็นความเป็นมาแล้วของวนเกษตรที่ดงเย็นเนี่ยนะคะ ได้เห็นถึงคนในชุมชนเขามีการแบ่งงานกันทำในเชิงวิสาหกิจแล้วเรียบร้อย แต่ถ้าหากว่าในเชิงการท่องเที่ยวล่ะ อยากจะสวมรอยเป็นนักท่องเที่ยวเข้าไปเนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรน่าสนใจบ้าง พี่แววเล่าให้ฟังเลยค่ะ
จะต้องบอกว่าบ้านดงเย็นเนี่ยจ้ะเรามีกิจกรรมมากมายให้เลือกเนาะ
ค่ะ
ทางแบบเชิงเกษตรล้วนๆเลยอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
สำหรับคนรักสุขภาพโดยเฉพาะ
ใช่พวก จ้ะ ของคนที่รักสุขภาพ
อา ค่ะ
ถ้าไปที่บ้านดงเย็นนะจ๊ะต้องบอกว่ามีทั้งกิจกรรมดีเนาะอาหารเด่นๆเลยเนาะต้องบอกว่าที่บ้านดงเย็นเนี่ยจ้ะเรามีการแปรรูปผลิตภัณฑ์แล้วให้นักท่องเที่ยวได้ไปลงมือทำได้เลยอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
อืม ค่ะ
กิจกรรมแรกนะจ๊ะต้องบอกว่านักท่องเที่ยวที่ไปก็จะได้ขี่รถซาเล้งเนาะ
อา
พาไปชมตามท่านกิจกรรมต่างๆของบ้านดงเย็นเลยจ้ะ
ค่ะ
ถ้าเลือกเนาะมีก็ก็มีประมาณสิบสองกิจกรรมให้เลือก
ค่ะ
อย่างเช่นเนาะอ่าอ่าย้อนนิดนึงว่าเพาะต้นอ่อนทานตะวันไปทำ
อืม
เต้าหู้แผ่นเนาะเก็บเห็ดบ้านไส้เดือน
ค่ะ อา
แล้วก็ไปที่บ้านพักสวนครัวรั้วกินได้
ผักสวนครัวรั้วกินได้ก็มีอานะคะชื่อเก๋มากอา
มีจะมีเนาะ อ่า แล้วก็บ้านไก่อารมณ์ดีเนาะอ่าจ้ะที่นี่เรามีบ่อปลาเนาะสามารถให้นักท่องเที่ยวเนี่ยไปตกปลาแบบธรรมชาติ
ค่ะ อืม โอ้โฮ
อ่าจ้ะ แล้วก็ไปที่บ้านข้าวเนาะบ้านข้าวนี่มีการแปรรูปหลายอย่างเลยจ้ะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอ่าโม่แป้งแคะขนมครกเนาะเพราะว่าที่นี่เราทำเป็นอ่าทำอ่าทำนาเนาะอ่า
อา ค่ะโอ้
ข้าวก็เป็นอินทรีย์
อื้อฮือ ไปโม้แป้ง
แล้วก็ให้นะจ้ะเป็นโม่แป้งแบบโบราณเลยอะไรเงี้ยจ้ะ
โอ๊ยอยากทำมากเออ
แล้วก็มาแคะขนมครกอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
ค่ะ อืม
แล้วก็กิจกรรมที่เด่นมากๆที่นักท่องเที่ยวไปแล้วชอบก็คือเก็บวัตถุดิบในชุมชนมาแข่งขันกันทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
นี่
อ่า
โอ้โฮ
อันนี้เป็นกิจกรรมเด่นเลยเนาะนักท่องเที่ยวที่ไปชอบมากๆชูโรงเลยจ้ะ
ค่ะ ตัวชูโรงเลยก็ว่าได้ ก็คือถ้าหากใครได้ไปที่ชุมชนบ้านดงเย็นเนี่ย ถ้าพลาดกิจกรรมนี้คือถือว่าไปไม่ถึง
ใช่จ้ะเออ
เขาไปทำยังไงคะ คือกิจกรรมนี้หมายถึงว่าให้เราลงพื้นที่ไปเลย ลงไร่เลยว่าเราจะไปเก็บอะไรบ้าง
ก็ที่โรงเรียนเรามีโจทย์ให้จ้ะแล้วต้องบอกว่ากิจกรรมเก็บผักแล้วก็มาทำอาหารเนี่ยต้องแข่งขันกันเนาะเราให้เวลาแค่ชั่วโมงเดียว
อา อา โอ้โฮค่ะ
อ่าชั่วโมงเดียวคุณต้องอ่าเรามีพี่เลี้ยงให้เนาะว่าคุณได้เมนูอะไรเมนูจะไม่ซ้ำกันเนาะ
ค่ะ
อ่าเรามีรางวัลให้
อา
รสชาติเนาะแล้วก็ตกแต่งหน้าตาจานอาหารอะไรประมาณนี้ต้องติดเตาถ่านเองนะจ๊ะ
อืม ติดเตาถ่านเอง
อ่า <laughs> ต้องติดเตาถ่านเองจ้ะเออ
โอ้โฮ ทุกอย่างคือแบบว่าธรรมชาติสุดๆธรรมชาติสุด
ใช่จ้ะ
ๆ เลยนะ แล้วก็คือคุณก็ไปทำเลยตั้งแต่เหมือนสมัยแบบว่าเกษตรที่แบบท้องถิ่นจริง
อ่า ใช่ อ่าจ้ะ
ๆ เขาติดเตาถ่านกันเอง ไปหยิบผลิตภัณฑ์
อืม
ผลิตผลในท้องไร่ท้องนากันมาเลย ที่เราปลูกกันเอาไว้ริมรั้ว
ใช่จ้ะอืม
อ๋อ
เราพาไปดูเนาะคุณต้องจำเอาไว้อย่างเช่นคุณได้อ่าเมนูแกงเปอะหน่อไม้
ค่ะ
เมื่อกี้พาไปดูแล้วนะคุณต้องจำไว้นะอ่าไร่หน่อไม้อยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยจ้ะแล้วมีวัตถุดิบอะไรบ้าง
โอ้โฮ
อ่าเช่น
เหมือนแข่ง Rally เลยอะ
ใช่จ้ะต้องแข่งกันเราให้เวลาเนาะอืม
ค่ะ ค่ะ ก็คือให้เวลาในการไปหาวัตถุดิบ
จ้ะใช่
หนึ่งชั่วโมง แล้วต้องมาทำกับข้าวเลย ทำอาหารตามโจทย์ที่เราได้รับเลย
ใช่จ้ะ
อ๋อ แล้วก็จะต้องมีคณะกรรมการมานั่งชิมด้วย
อืม มีจะมีเนาะก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นคนในชุมชนและอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นคนที่ที่มากับทริปท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยจ้ะเพื่อไม่ให้
<chuckles> ค่ะ โอ้โฮ
ไม่ไม่ให้มัน <chuckles> ตัดสินอยู่ฝ่ายเดียวให้ balance กันอะไรเงี้ย
ให้บาลันซ์กันนิดหนึ่งเดี๋ยวเขาหาว่าเราแบบว่าลำเอียงหรือเปล่าอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
<chuckles> จ้ะใช่ใช่
โอ้โฮ กิจกรรมน่าสนุกมากคุณผู้ชม หลายอย่างมากเลย
จ้ะ
ซึ่งอันเนี้ยที่ ป้าแววยกตัวอย่างมาเนี่ย คือเหมือนกับว่ามันเป็นการที่ทำให้เราสะท้อนถึงเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์แบบครบวงจร อันนี้ใช่เรื่องนี้หรือเปล่าคะ
จ้ะ ก็เรื่องเดียวกันเลยจ้ะ เพราะว่าอ่า
อ๋อ
ก็อยากจะพาทุก ๆ คนไปเรียนรู้เนาะว่า อ่า เกษตรอินทรีย์ทำยังไงเนาะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการทำปุ๋ยหมัก น้ำหมักจุลินทรีย์เอง แล้วก็ทำเป็นเลี้ยงไส้เดือนเพื่อนำปุ๋ยมาใช้เอง
อา
อะไรประมาณเนี้ยจ้ะเนาะ เราก็จะพาไปเรียนรู้เลย
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยจ้ะ ว่าทำยังไง
โอ้โฮ
อา
แต่ละกิจกรรมน่าสนใจมาก เมื่อสักครู่ Rally เรียบร้อยแล้วนะคะ คือแต่ละจุดเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนบ้านนี้ชุมชนนี้แปลงนี้ก็จะปลูกอย่างหนึ่ง
จ้ะ
อีกแปลงหนึ่งก็จะปลูกอย่างหนึ่ง
จ้ะ
อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็ต้องไปจำให้ได้แล้วก็ไปหามา
ก็ จ้ะใช่ ๆ อา
อา
อย่างคุณ อ่า ได้เมนูแกงส้มเนาะ
ค่ะ
คุณต้องไปหามะละกออยู่ตรงไหนจ๊ะ จำกัด ผักกาดขาว อะไรอย่างเงี้ย
อา
อ่า แกงส้มได้
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย คุณต้องไปตัดมา อะไรอย่างเงี้ยกระชายปลูกไว้ตรงไหน
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
ค่ะ โอ้โฮไม่ใช่อะไรนะ
เออ
คือพอเราลงพื้นที่ไปเนี่ย ละลานตามาก เพราะว่าผักเขาสวยมาก อันนี้คือผักที่เราปลูกเองทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเอง ทั้งหมดเลยจ้ะอืม
อ๋อก็คือจะปลูกแบบ พอปลูกแบบอินทรีย์เนี่ยมันแตกต่างกับการปลูกเคมียังไงบ้าง คือมันจะได้ทั้งผักสดแบบนี้เลยใช่ไหมคะ แล้วก็รสชาติด้วยไหมคะ?
จริง ๆ แล้วทั้ง อ่า การปลูก รสชาติด้วย และที่แตกต่างสุด ๆ คือรสชาติเลยจ้ะเนาะ เพราะว่าผักที่เราปลูกแบบอินทรีย์เนี่ยจะมีรสชาติกรอบ หวาน อร่อย
อา
เนาะ อย่างเช่น คะน้าเนี่ยจ้ะ ถ้าเราไปซื้อตามท้องตลาดเนาะ เวลาเราไปทำราดหน้าหรือผัดซีอิ๊วเนี่ย
ค่ะ
เราจะได้กลิ่นแบบ
อา
เอ๊ะ มัน มันมีกลิ่นยาหรือกลิ่นอะไร อัน แต่ แต่อันนี้ไม่มีเลยจ้ะ
จริงค่ะ
กรอบอร่อยเลยจ้ะอา
คือหลายคนน่ะไม่อยากกินคะน้าเพราะว่ามันจะมีเรื่องของข้อมูลส่ง
อา
ๆ ต่อกันมาอยู่ช่วงหนึ่งที่บอกว่าคะน้าเนี่ยผักเศรษฐกิจก็จริงนะ แต่ว่าเป็นผักที่มีสารพิษตกค้างเยอะเป็นอันดับต้น ๆ ในบรรดาผักทั้งหมด
อันดับ หนึ่งเลย จะต้องบอกอันดับ
อันดับหนึ่งเลยใช่ไหมคะ
หนึ่ง อันดับ หนึ่งเลยอ่า
อา
คะน้านี่ยาอันดับ หนึ่ง เลย
แต่ว่าความคิดเหล่านั้นจะหมดไป ถ้าคุณได้มาทานผักที่บ้านดงเย็นจ้ะใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ ใช่จ้ะ
<laughs> นี่คือ อันนี้คือแบบว่าตัวชูโรงเลย
อา
เพราะว่าหลายคนเนี่ยมาแล้วจะรู้เลยว่าถ้าคะน้าของที่เนี่ยคือมันจะกรอบเลยหวานเลยใช่ไหมคะ
อา จ้ะอา
แล้วอย่างงี้ให้ป้าแววแนะนำผักอื่น ๆ ต่อเลย บนนี้นี่มีอะไรบ้างให้ป้าแววแนะนำหน่อยค่ะ
อย่างเช่น คะน้านี่ก็เป็นคะน้าธรรมดาทั่วไปเนาะ
อืม
อันนี้เป็นแตงกวาจ้ะ อันนี้หอมแบ่ง
แตงกวาก็กรอบนะ
กรอบอร่อยจ้ะเออ
อ๋อค่ะ
อันนี้หอมแบ่งจ้ะ อันนี้ฟางตุ้งฮ่องเต้
ค่ะ
สามารถ
กวางตุ้งฮ่องเต
อ่า สามารถเอาไปต้มซี่โครงหมูก็ได้
้
เอาไปแกงส้มก็ได้
ค่ะ
ผัดน้ำมันหอยก็ได้จ้ะ
อื้อฮือ
อ่าอย่าง
ฟังแล้วก็หิว
ผักกาดขาวนี่สามารถเป็นผักเคียงได้เลยเนาะ ลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้
ค่ะ
แล้วทานสด ๆ ได้เลย อะไรอย่างเงี้ยจ้ะอา
ทีมงานบอกว่า อุ๊ย ขอส้มตำหน่อย
<chuckles> อร่อยจริง
<laughs> กินกับแกล้มได้เลยอันนี้อร่อยจริง
ๆจ้ะอ๋ออร่อยมากๆจ้ะอา
ๆแล้วก็คือ พอเราเป็นแบบอินทรีย์อย่างเงี้ย ต้นมันจะใหญ่ ยาว แล้วก็แบบเต็มวัยอะ เนี่ย อันเนี้ยคือแบบว่ากัดแล้วก็คือเต็มคำอะคุณผู้ชม แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเขาไม่ใช้ ไม่ใช้สารเคมีเลยแม้แต่นิดเดียว
จ้ะใช่อา
เพราะฉะนั้นรสชาติอะจะเป็นของธรรมชาติแท้ ๆ ของเขา แล้วก็มันอยู่ที่ดินอยู่ที่การดูแลด้วยถูกไหมคะ
ดูแลจ้ะ ต้องดูแลเนาะ
อ๋อ
อืม จ้ะ
ค่ะ โอ้โฮ ต้นใหญ่ ๆ ทั้งนั้นน่ะ เออ นะคะ ถ้าหากว่าเราไป ลงพื้นที่ที่นี่เนี่ย แล้วเราอยากจะได้กลับบ้าน อยากจะซื้ออย่างเงี้ย เราก็ซื้อจากชุมชนได้เลยถูกไหมคะ
สั่งได้เลยจ้ะ อืม
อ๋อ มีออนไลน์ไหมคะ
มีจ้ะ
มีออนไลน์ด้วย
อา <chuckles> ก็ ก็ก่อนจะมีโควิดป้าแววก็ส่งออนไลน์อยู่เนาะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
เออ จ้ะ เออ
ตอนแรกกิ๊กนึกว่าแบบ เออ นี่ทำคือเราปลูกกันในชุมชน เราขายกันหน้าชุมชน เปล่านะ นักท่องเที่ยวถ้าไปปุ๊บซื้อกลับมาแล้วติดใจ แต่ว่าบ้านอยู่กรุงเทพอะ
เยอะมาก <chuckles>
ไม่ ไม่ได้เดินทางไปสุพรรณทำยังไงดี สั่งได้ออนไลน์ได้เลย
สั่งได้จ้ะอืม
อ๋อ เข้าไปในไหนได้บ้างอะคะ
ก็เบอร์ป้าแววได้เลยเนาะ แล้วก็ดูใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยจ้ะ ก็จะมีเรื่องราวของบ้านดงเย็น
อืม
แล้วก็มีเบอร์ป้าแววด้วย
ค่ะ ก็โทรสั่งเดี๋ยวป้าแววส่งไปรษณีย์มาให้
อา จ้ะใช่
อ๋อ
อืม
โอ้โฮ เรื่องของผักนี่ อันนี้คือจุดที่สร้างความประทับใจมากนะ โดยเฉพาะคนที่รักสุขภาพใช่ไหมคะ
จ้ะ
ส่วนใหญ่คนที่เป็นนักท่องเที่ยวไปลงที่บ้านป้าแววเนี่ย คือเขาจะได้เรื่องของทำอะไรในชุมชนได้ดูได้ผักเห็นได้เห็นว่าแบบเขาการปลูกผักเขาเป็นยังไงอะไรยังไง เขาก็จะได้มั่นใจว่าสิ่งที่เราเลือกกินเนี่ยมันดีต่อสุขภาพจริงๆถูกไหมคะ
จ้ะ ใช่
อ๋อ
จริง ๆ แล้วนักท่องเที่ยวที่ไปเนี่ยจ้ะ เราก็จะพาไปเที่ยวชมก่อนเนาะ วิธีการปลูก ปลูกยังไง ผักอะไร ปรุงดินยังไง อะไรเงี้ย อันนี้เป็น ต้องบอกว่าสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวเลย
ค่ะ ก็ว่าได้
จ้ะอา <chuckles>
ไปแล้วก็แบบโอ้โฮ เห็นเลยนะ
จ้ะ
ครบเลยตั้งแต่การปลูก อันนี้คือการเก็บเกี่ยวแล้วแต่นอกเหนือจากเรื่องของผักแล้ว
จ้ะ
เมื่อสักครู่อะที่ป้าแววบอกว่ามีหลายกิจกรรมเลย หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของเต้าหู้
จ้ะ
เต้าหู้เป็นยังไงอะ เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ เขาให้ ให้เราไปดูอะไร ให้เราไปทำอะไรบ้าง
เต้าหู้นี่เราก็จะพาไปเรียนรู้วิธีการโม่ยังไงเนาะ แล้วก็ทำยังไง
ค่ะ
แล้วก็ อ่า เวลาเราเอาไปหยอดใส่ก้อนน่ะทำยังไง เรายังมีวิธีเดิม ๆ คือใช้ผ้ากระบางห่อ อะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
อ๋อ
อา แล้วเต้าหู้ที่บ้านดงเย็นนี่เราไม่ผสมแป้งเลยจ้ะเนาะ ทำอ่า
ค่ะ
ไม่ได้ผสมแป้ง แล้วก็ไม่ใช้สารกันบูดเลย อะไรประมาณเนี้ยจ้ะ แล้วก็เนื้อถั่วเหลืองล้วนๆอาจ้ะ
อืม เนื้อถั่วเหลืองล้วนๆเลย เราก็จะได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่มีแป้งเลยใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะอืม
มันเป็น มันจะเป็นแบบเต้าหู้แผ่นอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
เต้าหู้แผ่นขาว ๆ เนี่ยที่เขาเอาไปทำ อ่า พะโล้ หรือเอาไปผัดใส่ถั่วงอก อะไรประมาณเนี้ยจ้ะ
อื
อืม
ม ก็จะได้เห็นได้ทำด้วยนะคะเออ
จ้ะ อา จ้ะ
ถ้าสมมุติว่าเราไปแล้วอย่างเงี้ย เราเกิดได้เมนูแบบเต้าหู้ ก็ ก็ต้องวิ่งไปที่โรงเต้าหู้ ไปเอามาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่จ้ะ <chuckles>
ทุกอย่างทั้งชุมชนได้หมดวิ่งไปที่ไหนก็ได้
ได้จ้ะ
อ๋อ
ก็อย่างเต้าหู้เนี่ยเราก็จะใส่ไว้ในเมนูสมุนไพรชุบแป้งทอดเนาะ
โอ
อ่า คุณต้อ้งไปเก็บเห็ด คุณต้องไปเก็บ watercress คือผักที่
อา
อ่า
ที่เราเขียนไว้ข้างในข้างในใบโพยของเราว่าเราต้องไปเอาอะไรมาบ้างอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ทอดได้อาใช่ ๆอา จ้ะใช่ อา จ้ะคุณต้องไปเก็บตรงนั้นมา อะไรอย่างเงี้ยจ้ะอืม
อ๋อ โอ้โฮเป็นความคิดที่ดีมาก แล้วเราไปแล้วมันจะสนุกจริงๆ เอนจอยจริงๆเนาะ
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นเมนูยอดฮิต
เออ
คือกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวชอบ พอทำแล้วก็ประทับใจใน
ค่ะ
ในเรื่องราวที่ได้ไปเก็บผักเอง แล้วทำแล้วยัง ยังได้กินเองด้วย อะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
อื หนูถามนิดหนึ่งว่าพวกเต้าหู้อย่างเงี้ยค่ะ กว่าจะทำเสร็จเป็นแผ่นอย่างเงี้ยใช้เวลานานไหมคะ
ก็ไม่นานเท่าไรเนาะ เพราะว่าแต่
เหรอ
แต่ต้องใช้เวลา เวลาเราต้ม อะไรอย่างเงี้ย อ่า เขาใช้นึ่งเนาะ ไม่ไม่ ไม่ไม่ได้ต้ม
อืม
ใช้นึ่งเอา หม้ออบไอร้อน อะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
ค่ะ
ต้องทำให้ทันเวลาเนี่ย เวลาหยอดก้อนอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
อ๋อ
เพราะเขาต้องไปคนน้ำเกลือเนาะ
อ๋อ ค่ะให้มันแบบว่าเซตตัวนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย่เนาะ
คนน้ำเกลือแล้ว ใชๆเซตตัวแล้ว อืมจ้ะ
เออ มันก็ต้อง คือมีกรรมวิธีแต่ก็ไม่ถือว่าไม่ได้นานมากใช่ไหมคะ
จ้ะไม่นานมากจ้ะอืม
อ๋อ ก็เราจะพยายามเลือกกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวอะจะรอได้ แล้วก็ร่วมทำด้วยกันได้ด้วยถูกไหมคะ
เรา เรา เราก็ต้องถามนักท่องเที่ยวเนาะ เวลาติดต่อไประยะเวลาที่อยู่บ้านดงเย็น
อืม ค่ะ
อ่า จะอยู่ครึ่งวัน หนึ่ง วัน หรือ สอง วัน หนึ่ง คืน อะไรประมาณนี้ ก็จะมีนัด
อ๋อ
มีกิจกรรมให้เลือกนะว่า
ค่ะ
วันหนึ่งจะได้กิจกรรมกี่กิจกรรม อะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
ค่ะ อ๋อ อันนี้น่าสนใจมากเลย ก็แสดงว่าคุณผู้ชมสมมุติว่าเราอยากจะไปเที่ยวที่บ้านดงเย็นอย่างเงี้ย เขาก็จะมี plan ให้เลือกถามเรามาเลย
จ้ะ
ว่าเราอะจะอยู่ครึ่งวัน เต็มวันหรือว่าไปเที่ยวแบบว่า
จ้ะ
สองวัน หนึ่งคืนแบบนี้ใช่ไหมคะ
อาจ้ะใช่
ซึ่งความแตกต่างก็คือว่าทางด้านของป้าแววเนี่ยก็คือจะได้ใส่กิจกรรมที่เราอยากได้คัดมาเน้นๆเลยถ้ามีเวลาน้อย
อา
แต่ถ้ามีเวลามากหน่อยก็จะได้ซึมซับได้ยาวๆหน่อยอันนี้ถูกไหมคะ
จ้ะ จ้ะใช่ อา
อ๋อ
ประมาณนั้นเลยจ้ะ อืม
ค่ะ ซึ่งนอกจากเรื่องของการเก็บผักแล้วนะคะ มาทำเรื่องดูเรื่องของเต้าหู้ต่างๆแล้ว เลี้ยงไก่อะไรอย่างนี้ มีปลาด้วย มีสัตว์บ่อปลา
มี มีบ่อปลาจ้ะเนาะ อันนี้เป็น
อา
ต้องบอกเป็นกิจกรรม ก แบบกลุ่มครอบครัว ซึ่งเด็ก ๆชอบมาก
ค่ะ
ๆ ที่บ้านดงเย็นเรา
อืม
เราปลูกสวนไผ่เอาไว้เนาะ
ค่ะ
แล้วก็มีบ่อปลา ซึ่งเป็นบ่อปลาธรรมชาติ
อืม
ให้เด็กๆ ได้เอา เอาไม้ไผ่ที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะมาเป็นคันเบ็ดแล้วตกปลา
โอ้โฮมีครบเลย
เออ อะไรอย่างเงี้ยจ้ะ จ้ะ เออ
ครบเลย แต่สิ่งหนึ่งที่กิ๊กสงสัยมากเลยอะ ก็คือเรื่องของการดูวงจรชีวิตไส้เดือนน่ะป้าแวว
<chuckles>
<laughs> ยังไงอะ คือเราจะต้อง เราจะมีส่วนร่วมได้ยังไงกับกิจกรรมนี้อะ
ก็ส่วนใหญ่เขาก็จะไป
<chuckles>
ไปเรียนรู้เรื่องการเลี้ยงไส้เดือนว่าเลี้ยงยังไงเนาะ
ค่ะ
อ่า ถ้าเด็ก ๆ นี่ก็จะ โอ้โฮ คุ้ยกันเลย โกยออกมา อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้เลย อะไรอย่างเงี้ยจ้ะเออ
เออ เด็กๆอาจจะชอบคุ้ยชอบเล่นกับไส้เดือนใช่ไหมคะ
ชอบ <chuckles> ชอบมาก ๆ เลยจ้ะ
แต่ว่าพอตัวของผู้ใหญ่ไปเนี่ยไปรู้เนี่ยก็จะคือเหมือนกับว่าเราก็จะได้เรียนรู้ว่าวงจรชีวิตของไส้เดือนเขาเป็นยังไงแล้วเขาจะช่วยช่วยในเรื่องของการสร้างสมดุลยังไงบ้าง
อืม จ้ะใช่ อืม ใช่
ไส้เดือนนี่มีประโยชน์ยังไงบ้างอะคะ
ไส้เดือน ไส้เดือนนี่เป็น เป็นพันธุ์ที่เข้ามา อ่า เป็นพันธุ์ที่มาย่อยสลายพวกขี้วัวนมอะไรให้เป็นปุ๋ยโดยเฉพาะเลย อาทิตย์หนึ่งก็เป็นปุ๋ยได้แล้ว
อ๋อ
เขามีความสามารถในการกิน
ค่ะ
กินขี้วัวไปแล้วก็ถ่ายออกมา
อ๋อ
ทำให้เป็น ให้ปุ๋ยได้ไว อะไรอย่างเงี้ยจ้ะอืม
อ๋อ แล้วก็เหมือนกับเป็นตัวแปรรูปขี้วัวให้เป็นปุ๋ยไวมากเลย
ใช่เออ
แล้วก็จะได้ใช้ปุ๋ยตรงนั้นน่ะเอามาใช้ต่อใช่ไหมคะ
อาจ้ะ
โอ้โฮ อย่างงี้เราเวลาเราเลี้ยงทีให้มันได้ ให้มันได้ปริมาณของปุ๋ยไวๆเนี่ยต้องเลี้ยงเยอะไหมคะป้าแวว
ที่ ที่ชุมชนเราเลี้ยงไม่เยอะเนาะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเรา เราเลี้ยงไส้เดือนเพื่อนำปุ๋ยมาใช้เอง แล้วก็ให้คนที่ มาศึกษาดูงานได้มาเรียนรู้กันอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
อืม ก็ไม่ได้เลี้ยงเยอะมากเนาะ
ไม่ไม่ได้เลี้ยงเยอะมาก
อ๋อแต่ว่าเราก็ได้ ได้เห็นว่าแบบกระบวนการขั้นตอนอะกว่าจะจากขี้วัวจะมาเป็นปุ๋ยมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยโอ้
อ่า จ้ะใช่ มีวิธีการยังไงบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยจ้ะ
ถึงบอกไงว่าทางเลือกอะกว่าที่จะเปลี่ยนจากเกษตรที่เป็นสารเคมีมาเป็นเกษตรอินทรีย์ไม่ได้ง่ายนะ
ไม่ง่ายจ้ะเนาะยากยากอ่า
<chuckles> ต้องใช้ความมุ่งมั่นเหมือนกัน เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันใช้เวลาและใช้ความใส่ใจในทุกขั้นตอนเพื่อให้ปลอดสารพิษให้ได้มากที่สุด
อ่า จ้ะอืม
ทีนี้นอกเหนือจากเรื่องของผักแล้ว เราขยับเข้ามาอีกนิดนึง มาดูฝั่งนี้กันบ้างดีกว่าอ่า
อา
นะคะ เผื่อว่าสมมติว่าเราไปเที่ยวบ้านเขาแล้วเรารู้สึกเหนื่อยจังเลยอะ รู้สึกคอแห้ง เราก็จะมีนี่เลยค่ะ เป็นน้ำอร่อยๆที่จะสร้างความชุ่มคอให้เราได้ ซึ่งอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ในชุมชนเหมือนกัน เห็นบอกว่าได้โอท็อปด้วยใช่ไหมคะ
จ้ะ
อ่า อ่ะ ป้าแววแนะนำเลยค่ะ อยากได้น้ำจังเลย ป้าแววชงให้หนูดูด้วยได้ไหมอ่ะ
เออได้จ้ะได้
แนะนำหน่อยแต่ แต่ละอย่างเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างคะ
อันนี้คือเป็นเป็นหม่อนหมักเนาะหม่อนหมักอันนี้เราหมัก
อ๋ออันนี้คราวที่แล้วเราเห็นแล้ว
อาจ้ะ
อ่า ค่ะ หม่อน หรือว่ามัลเบอรี่เอามาหมักเหรอคะ
จ้ะ อันนี้เรามาหมักไว้สามเดือนจ้ะอ่าสามเดือนถึงจะทานได้เนาะ
อืม ค่ะ
แล้วอันนี้เป็นมะนาวโห่ลอยแก้ว
มะนาวโห่ลอยแก้วอ๋อ
จ้ะอันนี้เป็นกระเจี๊ยบแดงลอยแก้วเหมือนกันจ้ะ
โอ้โห แต่ละอย่างนี่ใส่เนื้อเนื้อเน้นๆเลยนะคะ
จ้ะ
มันมีคุณประโยชน์หรือว่ามีสรรพคุณแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วสรรพคุณมันคล้ายกันเนาะแต่รสชาติซึ่งต้องบอกว่ารสชาติไม่เหมือนกันอย่างหม่อนหมักเนี่ยจ้ะเขาก็จะมีแอลกอฮอล์เยอะกว่านิดนึงเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า
อ่าเพราะเราหมักไว้สามเดือน
ค่ะหมักไว้สามเดือนยิ่งคือเราตอนหมักอะเราไม่ได้ใส่แอลกอฮอล์เข้าไปนะ
อ่าแต่อัน ไม่จะไม่อืม
แต่ว่าพอเราหมักไปเองเหมือนตัวเขาเนี่ยมันจะมีแอลกอฮอล์ออกมาโดยธรรมชาติอย่างเงี้ยเหรอคะป้า
อ่าจ้ะใช่อืม
โอ้ นี่คุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมไม่เห็นภาพนะ จากนี่เลยค่ะ เขาเป็นลูกๆแบบนี้เราเอามา เอามาใช่ไหมคะ
<laughs> อันนี้ลูกสดๆจ้ะ
ลูกสดๆเลย เรา เราก็ใช้ลูกสดเนี้ยแหละ
อ่า
เก็บมาแล้วไปหมักใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะเอออย่างนี้เลยจ้ะอืมแต่เราต้องมาตัดอ่า
โอ้ นี่ค่ะ
ตรงตรงขั้วให้เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
แหมอยากหยิบทานมากเลยไม่ได้
<laughs>
ไม่ได้ ไม่ได้ นี่ให้คุณผู้ชมดูนะคะว่าจากลูกสดๆเขาเก็บมาแล้วมาหมัก อันนี้สามเดือน
จ้ะ
อ่า
สามเดือน
ค่ะ แล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะมีความแบบ เหมือนเวลาเราทานเราก็จะรู้สึกเหมือนมันได้มีความแอลกอฮอล์นิดๆเบาๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะช่วยเรื่องอะไรบ้างนะ
จ้ะอืม
ชุ่มคอ มีวิตามินเยอะด้วยนะ
จ้ะใช่อืม
อ่า ค่ะ และถัดไปเป็น
มะนาวโห่จ้ะ
มะนาวโห รสชาติมันจะเป็นยังไง แต่สีสวยมากเลยอ่ะ
มะนาวโห่ก็จะออกเปรี้ยวๆแล้วมีแอลกอฮอล์เยอะกว่ากระเจี๊ยบจ้ะ
โอ้ อันนี้ไล่ลำดับเลยใช่ไหมคะ
อืม ไล่ไล่ลำดับเลยจ้ะ <laughs> อ่า
<laughs> อันนี้แอลกอฮอล์เยอะสุด แล้วก็อันนี้แอลกอฮอล์กลางๆ แล้วอันนี้
อ่า
อันนี้ก็น้อยสุด
น้อยสุดจ้ะอืม
อ๋อ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นความแบบแอลกอฮอล์ออกมาโดยธรรมชาติของเขา
จ้ะใช่
แล้วเวลาทาน เราทานยังไงคะ ทานสดอย่างนี้ได้เลยเหรอ
อย่าง อย่างมะนาวโห่ทานสดมัน มันไม่อร่อยเนาะ อ่ากระเจี๊ยบทานสดก็ไม่อร่อย
ค่ะ
แต่หม่อนเนี่ยทานสดอร่อย
อ๋อ
ที่โรงเรียนเราก็มีกรรมวิธีการเนาะ อย่างเช่น อ่า หม่อนหมักเนี่ยเราก็สามารถเอามาชงเป็นน้ำ
ค่ะ
น้ำหม่อนหมักโซดามะนาว
นี
ซึ่งต้องบอกเวลานักท่องเที่ยวมาเนี่ย
่
อันนี้ก็จะเป็นอีกอย่างนึงที่นักท่องเที่ยวเนี่ยชอบมากๆเลยจ้ะ
ค่ะ อื้อฮืออยากรู้แล้วค่ะ
อืม
หมักเวลา หม่อนหมักเนี่ยเวลาเราจะทานอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่เขาจะทานกับโซดาแล้วก็บีบมะนาวลงไปอย่างเงี้ยใช่ไหม?
ก็ไม่ได้บีบเนาะ เราก็จะใส่เกลือนิดนึง แล้วก็ฝานมะนาวเป็น เป็นแผ่นๆเนี่ยจ้ะ ใส่ลงไปจ้ะ
ใส่ลงไปเลยโอ
พอเราคนๆก็จะออกรสชาติเปรี้ยวๆนิดๆอะไรเงี้ยจ้ะ
้ โอ้โฮค่ะ
อืม
แต่ละอย่างเขาก็จะมีแบบว่ากรรมวิธีในการใส่ แต่ส่วนใหญ่อะสิ่งที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือโซดา
โซดาจ้ะ โซดาเนี่ยจะทำเวลาเรากินไปแล้วเนี่ยจะทำให้เราสดชื่น
อืม
ยิ่งช่วงบ่ายๆอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
ค่ะ ค่ะ
จะสดชื่นมากๆ จากเหนื่อยๆมาพอ
อ๋อ
พอดื่มเข้าไปแล้วเนี่ยจะกระ กระชุ่มกระชวยเนาะไม่ <laughs> กระชุ่มกระชวยเลยหายเหนื่อยเลยแหละจ้ะ
กระชุ่มกระชวยเลยเนาะ หายเหนื่อยเลยนะคุณผู้ชม อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนบอกว่าเออดูในขวดโหลแล้วมันมองไม่ค่อยเห็นนะคะ เดี๋ยวกิ๊กตักให้ นี่ให้ดูก่อนนะคะว่าตัวเนื้อเขาเนี่ย โอ้โห โอ้โห แน่นๆเลยนะ แน่นๆเลยนะเนี่ย เนี่ยค่ะ อันนี้คือหมักสามเดือน ได้โหลนึงเนี่ยต้องหมดไปกี่ลูกคะเนี่ย โอ้โห เยอะเนาะ
มันไม่ได้ชั่งไม่ได้นับ
น่าจะเยอะนะ
นับ นับไม่ถ้วนเลยจ้ะ เพราะว่ามันลูกเล็กเนาะ
เนี่ย
เราต้องใช้ความพยายามในการเก็บแล้วในการตัดขั้วแล้วก็ต้องมาล้างผึ่งแดดให้เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อา อ๋อ
จะถึงจะมาหมักอย่างนี้ได้
ได้ค่ะเพราะฉะนั้นไม่ให้เป็นงานเสียเวลาเลยดีกว่า
อ่ะ
ให้ป้าแววชงให้ลองดูหน่อยซิว่าเมนูปกติแล้วเนี่ย ถ้าสมมติว่ากิ๊กเป็นนักท่องเที่ยวเหนื่อยจังเลยค่ะชงให้ทานหน่อย
ค่ะ ได้จ้ะ ต้องบอกว่าเมนูนี้เป็นเมนูยอดฮิตของบ้านดงเย็นเลยนะจ๊ะ
<laughs> ค่ะ
เพราะว่า อ่า มนต์หมักโซดามะนาวเนี่ย จริงๆแล้วบ้านดงเย็นเรา เราไม่รู้สูตรหรอกเนาะ พอดีก็จะมีเชฟคนหนึ่งที่เข้าไปเที่ยวที่บ้านดงเย็นจ้ะเนาะ
ค่ะ
แกก็พอเห็นปุ๊บแกก็บอกว่าป้าแววเนาะ
โอ้โฮ
เดี๋ยวจะ จะทำให้ดูเนาะว่า
ค่ะ
มันจะสร้างมูลค่าเพิ่มได้ยังไงอะไรเงี้ยจ้ะ อืม
โอ้ นักท่องเที่ยวมาแนะนำเราเขาเป็นเชฟ
จ้ะ ใช่ใช่เป็นเชฟจ้ะ
จากตอนแรกที่เราแบบว่าเออปลูกแล้วเราก็เก็บมา แล้วก็เอามาทานกันเล่นๆอย่างเงี้ย
อ่าจ้ะ อ่า
เขาบอกว่าเดี๋ยวเอามาสร้างมูลค่าเพิ่ม
จ้ะ
ได้เป็นอันนี้
จ้ะ ได้เป็นอันนี้เลยจ้ะเนาะ
โอ้โฮอ่ะ
อืม
มาจัดเลยค่ะ
เดี๋ยวใส่น้ำแข็งกันเนาะ
ค่ะ อันนี้คือหม่อนหมัก แต่ว่าเมื่อสักครู่ที่ป้าแววตักขึ้นมาแค่ช้อนเดียวคุณผู้ชมกลิ่นคือแบบดีมากอ่ะ โอ้ สามเดือนนะคะ หมักในนี้ ในขวดโหลนี้นะ สีก็คือเข้มมาก สีเข้มข้นมากนะคะ แล้วเมื่อกี้ตักขึ้นมาแค่แบบช้อนเดียว ตักช้อนเดียวเท่านั้นเอง ใส่น้ำแข็งเต็มเลยอ่า
ใส่เต็มเลยจ้ะเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำหยอดข้างหน้าอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
อ่า
ว้าว
ปกติอยู่ที่บ้านเนี่ยจ้ะ เราก็จะใช้ดอกอัญชันเนาะมาตกแต่งให้สวยงาม อะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
ค่ะ อา อ๋อ แล้วก็เอาน้ำเขาเท
อืม จ้ะ
อุ๊ย สีสวยมากของอร่อยอร่อยนี่ค่ะ
อา โทษนะจ๊ะ
โอ้โฮ คุณผู้ชม คุณผู้ชม สีสวยมาก แล้วก็ด้านบนอย่างเงี้ย คือปกติแล้วถ้าหากว่าใครมีอัญชัน หรือว่าเราเอามะนาวฝานใส่ลงไปด้วย มันก็จะได้ลดความเปรี้ยวปะแล่มปะแล่มนิดนึงนะคะ
จ้ะใช่อืม
อืม กลิ่นดีมากเลยค่ะ อยากชิมมากเลย อ่ะ อันนี้ละหนึ่ง อันนี้คืออีกหนึ่งเมนูนะคะ
จ้ะ
แต่หลังจากนั้นนอกเหนือจากนี้เขาจะมีตัวเลือกให้นักท่องเที่ยวได้ลองชิมอีกด้วย ก็คือน้ำสีชมพู
สามตัวเลยจ้ะ ใช่ อะฮะ
น้ำสีชมพูสีสวยมากนะคะ อันนี้คือมะนาวโห่
<chuckles> มะนาวโห่จ้ะ อืม
ค่ะ และป้าแววบอกว่าถ้าดื่มเพียวๆเนี่ยอาจจะไม่อร่อย ต้องใส่โซดาด้วยเหมือนกัน
ต้องใส่โซดาด้วยจ้ะอืม
ป้าแววจัดเลยค่ะ ต้องทำยังไงบ้างคะ
แป๊บนะ
สูตรก็จะคล้ายๆกันเนาะ
คล้าย ๆ กันเนาะ
อ่ะนี่หนูมีนี่ค่ะ เป็นอาวุธเพิ่มเติมนะคะ โอ้โห
เนื้อก็กินกรอบอร่อยจ้ะ
ค่ะ อันนี้ก็ใช้ช้อนหนึ่งเหมือนกันเนาะ
ช้อนกว่าก็ได้จ้ะเนาะ เดี๋ยวเราเอาน้ำเติม เติมให้มันข้างหน้าให้มันเป็นสีสันอีกทีหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ ปกติแล้วมะนาวโหรสชาติมันจะประมาณไหนคะ มันจะเปรี้ยวไหม
เปรี้ยวจ้ะ เปรี้ยว ๆ ฟ ถ้ามันดิบ ๆ อาจารย์ เปรี้ยว ๆ ฝาด ๆ อะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
อ๋อ
อืม
อันนี้คือเราก็ใช้ลูกลูกแบบเล็กๆหน่อยเนาะ ลูกแบบยังไม่ได้สุกมากใช่ไหมคะ แล้วเราก็เอามาหมักเลย
อันนี้เราต้องมา มาผ่าแล้วก็แกะเม็ดออก อะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
อืม ว้าว ก็ใส่โซดาให้เกือบเต็มเหมือนกันเนาะ
จ้ะ แล้วเราก็
ค่ะ
เอา
นี่ เอามะนาวโห่ใส่ลงไป
อืม
นิดนึง อ่า
อืมอา
แค่นี้เลยก็เสร็จแล้วเรียบร้อยอันนี้ไม่ต้อง
จ้ะ จ้ะเรียบร้อย
คงไม่ต้องใส่มะนาวไปแล้วแหละ โอ้โห เพราะว่า
<chuckles>
น่าจะเปรี้ยวเลยนะคะ
เออ มีจ้ะ
แต่ว่าสีสวยมาก
อืม
คุณผู้ชม อันนี้สีแบบเหมือนค็อกเทลเลยอะ หวานแหววมาก
ธรรมชาติเลยจ้ะ <chuckles>
ใช่ สีหวานแต่รสชาติคือเปรี้ยวนะ ใช่ไหมคะ
ก็ ก็ไม่เปรี้ยวเท่าไรเนาะ เพราะว่าเราใส่โซดาแล้ว
พอเราหมักแล้วใส่โซดาแล้วก็จะไม่เปรี้ยวเท่าไหร่
อาหมักแล้วอา จ้ะ
อุ้ยสีสวยมากนะคะ ถัดไปอันสุดท้าย อันนี้ภูมิใจนำเสนอมาก เพราะว่าอยากจะแอบบอกคุณผู้ชมว่าก่อนเริ่มรายการเนี่ยกิ๊กแอบดื่มไปแล้วรอบนึงนะคะ คืออร่อยมาก กระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบลอยแก้วจ้ะ
กระ อ๋อ นี่ก็คือลอยแก้วมาแล้วอ่ากระเจี๊ยบลอยแก้ว
อาจ้ะ คือเราเราเชื่อมเนาะ
ค่ะ
อ่า เราเชื่อมให้เป็นกระเจี๊ยบลอยแก้ว ธรรมดาเนื้อกินไม่ได้เนาะ ถ้าเราเอาไป
โอ้
ไปต้ม
ค่ะ
เอาตากแห้งแล้วไปต้ม อะไรอย่างเงี้ย เนื้อกระเจี๊ยบจะกินไม่ได้ แต่ทำ พอมาทำลอยแก้วปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
เนื้อกระเจี๊ยบกินได้
อ๋อ คืออันเนี้ยเขาให้กระเจี๊ยบแบบเต็มที่แน่นมาก
จ้ะ ใช่
แล้วในการหมักคือสังเกตสีน้ำนะคุณผู้ชม โอ้โห อีกนิดนึงจะเป็นไวน์แดงแล้วค่ะ สีแบบได้เลยอ่ะ เต็มที่มาก งั้นเดี๋ยวอันนี้หนูขอทำเองได้ไหมคะ
ได้เลยจ้ะเนาะอา
อ่า ขอป้าแววแบบว่าขอเป็นมือชงนิดนึงนะคะ อ่า เราก็เตรียมแก้วมาแล้วใส่ จำนวนปริมาณก็คือใส่ได้เลยตามชอบเลยนะคะ
ใส่ได้เลยจ้ะอา ตามชอบเลยจ้ะ
อา โอ้โฮ เนื้อเน้น ๆ น่ะ คือปกติแล้วเนี่ย ตัวเนี้ยดอกกระเจี๊ยบเนื้อเขาเนี่ยเรากินไม่ได้ ใช่ไหมคะ?
ปกติเขา คือ คือเมื่อก่อนเขาแบบ เราไม่รู้ว่าเรามาทำอย่างงี้ได้เนาะ เราก็เอาไปตากแห้ง
อา
แล้วก็ต้มเป็นแค่น้ำกระเจี๊ยบ
ค่ะ
พอเรามาทำตรงนี้ปุ๊บเนาะ เนื้อเราลอง ลองชิมดูเฮ้ย
นี่
มันอร่อยมาก ๆ อะไรอย่างเงี้ยจ้ะ เราก็
ค่ะ มันก็ ก็คือแบบว่ากลายเป็นว่า กินได้ทั้งเนื้อทั้งน้ำก็อร่อยอา
จ้ะ อาจ้ะใช่
พอได้แบบนี้ปุ๊บนะคะ เดี๋ยวกิ๊กจะไปใส่น้ำแข็งนะคะคุณผู้ชม อา ดื่มได้เลยแบบคือเวลาที่เราเหนื่อย ๆ เนาะ จากการทำงาน อะไรอย่างเงี้ย อยากได้ความชุ่มคอกระชุ่มกระชวย
จ้ะใช่
อย่างเงี้ย ใช่ไหมคะ
ยิ่งช่วง ช่วงหน้าร้อน ช่วงบ่าย ๆ อะไรอย่างเงี้ยจ้ะโอ้โฮ
ค่ะ
สดชื่นมาก ๆ เลยจ้ะ
โอ้ อย่างงั้นอยู่ประเทศไทยก็กินได้ทุกช่วงอะค่ะ
<chuckles>
เพราะว่าร้อนทุก ช่วง
<chuckles>
<chuckles> ร้อนทุกช่วงเลย
จ้ะ
อา พอเสร็จแบบนี้ปุ๊บใส่โซดาได้เลยนะคะ
ใส่โซดาได้เลยจ้ะ
อา
แล้วก็ใช้ดอกเนาะ มายองข้างหน้าเนาะ เพื่อตกแต่งหน้าตา
ว้าว นี่นะคะ
เติมน้ำได้อีกเลยจ้ะ
ค่ะ
แล้วก็ดอกด้วย <chuckles>
นี่
นี่
โอ้ เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชม
<chuckles>
อื้อฮือ อยากจะเอาทั้งโหลเนี่ย สาม โหลกลับบ้านมากเลย
<chuckles>
เพราะว่ากลิ่นดีมากเลยนะคะ โอ้โฮ สวยมาก อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นเมนูง่าย
จ้ะ
ๆ นะคะที่ดื่มได้ทุกวันเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะแบบว่าอยู่ในช่วงไหน
จ้ะ
เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย ตัวเนี้ยจะทำให้เกิดความชุ่มคอ แล้วก็ทำให้เกิดว่า เออ เรากระชุ่มกระชวย ร เรารู้สึกว่าเรามีแรงในการทำงานต่อไปมากยิ่งขึ้น
อืม ใช่จ้ะ <chuckles> เออ
อย่างบางคนอย่างเงี้ย คือทำงานเยอะแล้วยังไม่ทันได้ทานข้าว
อืม
ร่างกายมันจะเหมือนขาดน้ำตาล มือจะสั่น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดื่มได้ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยคือจะช่วยในเรื่องของการทำให้แบบชุ่มคอและให้มีแรง แล้วก็ที่สำคัญคือมีประโยชน์ มีวิตามินด้วยนะคะ
ใช่จ้ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราไปท่องเที่ยวที่ชุมชนของป้าแวว ก็จะได้เป็นแบบเหมือน
แบบนี้เลยจ้ะเนาะ จะ จะ จะได้ทานแบบนี้เลย
ให้เราดื่มแบบนี้ได้เลย
จ้ะ
โอ้โฮ แล้วตอนนี้เนี่ยหนูถามนิดหนึ่งค่ะว่าหลังจากการทำแบบนี้แล้วเนี่ย เรามีการบรรจุใส่ขวดโหล หรือว่าขายให้นักท่องเที่ยวซื้อกลับบ้านได้ไหมคะ?
เรา เราบรรจุในขวดเนาะ เพราะว่าอ่า
อืม
อย่าง อย่าง อ่า กระเจี๊ยบแดงเนี่ยจ้ะ เราก็จะขายน้ำเนาะดอกเราก็จะแยกไว้
ค่ะ อ๋อ เหรอคะ
อะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
ขายขายเป็นน้ำกระเจี๊ยบเลย
อาน้ำกระเจี๊ยบ อะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
ค่ะ อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สนใจก็สามารถลองไปดูได้นะคะ
อืม
ลองทำชิมเองก็ดู ก็ได้นะ
ได้จ้ะอืม
แต่ถ้าหากว่าอยากจะรู้ว่ารสชาติของที่บ้านป้าแววเป็นยังไง ต้องไปที่ชุมชนวนเกษตรนะคะ บ้านดงเย็นนะคะ ก็จะได้ชิมรสชาติอร่อยๆแบบนี้นะคะ
จ้ะ
แต่เหนือสิ่งอื่นใดอยากให้คุณผู้ชมได้ลองไปศึกษาไปสัมผัสดูนะคะ ว่าวิถีเกษตรอินทรีย์ครบวงจรแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาเป็นยังไง กิจกรรมเยอะแยะมากมายถึง สิบสอง กิจกรรมให้เลือกเนาะ
จ้ะ
เราลองไปเที่ยวกันดูก่อนแล้วจะติดใจแน่นอนนะคะ แต่ว่าสำหรับวันนี้เวลาของรายการของเราใกล้จะหมดแล้วสุดท้ายแล้วกัน
<chuckles>
ให้ป้าแววฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึง เผื่อใครอยากจะไปเที่ยวนะคะ รวมไปถึงฝากถึงกรมส่งเสริมวัฒนธรรมด้วยนะคะ เชิญค่ะ
จ้ะ ก็ต้อง อ่าเนาะอยากอยากให้เชิญชวนไปเที่ยวบ้านดงเย็นจ้ะเพราะว่าบ้านดงเย็นเราเป็นเกษตรอินทรีย์เนาะมีสินค้ามากมายมีผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นพวกกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบแดงนี่เราก็ปลูกกันเองนะจ๊ะเราไม่ได้ไปซื้อที่ท้องตลาดมาเลยแล้วก็มาแปรรูปเองมะนาวโฮก็ปลูกเองเนาะมอนเบอรี่ผักต่างๆอะไรอย่างเงี้ยจ้ะอันนี้เป็นอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์คือเราไม่ใช้สารเคมีเลยก็อยากจะเชิญชวนเนาะคนที่รักสุขภาพเนาะให้ไปเที่ยวที่บ้านดงเย็นต้องบอกว่าที่บ้านดงเย็นนะจ๊ะเรามีอาหารแบบต้องบอกว่าต้องไปชิมเนาะว่ารสชาติเป็นยังไง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อา
ก็อันนี้ต้องขอบคุณทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเนาะที่ให้โอกาสป้าแววแล้วก็ชุมชนป้าแววมาที่นี่เพื่อมาเผยแพร่อ่ะกิจกรรมต่างๆแล้วก็เรื่องราวของบ้านดงเย็นก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างมากเลยจ้ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากจ้ะ
ค่ะ รายการของเราก็ต้องขอขอบพระคุณป้าแววเป็นอย่างสูงเลยนะคะ
จ้า
ที่วันนี้ได้มาแนะนำนะคะ กิจกรรมดีๆ ที่แค่ฟังก็อยากจะไปเที่ยวแล้วอะนะคะ ไปสัมผัสกันนะวิถีเกษตรนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกษตรอินทรีย์ ใครรักสุขภาพนะคะ หรือว่าคนทั่วไปเนี่ยแหละ อยากจะเรียนรู้ซิว่าเราอ่ะจะทำ อ่า อาหารกินยังไงที่แบบว่าทำให้เราจากเดิมเนี่ยอาจจะมีสารเคมีปะปนกลายเป็นของสดใหม่จากธรรมชาติอย่างแท้จริง ก็ลองไปเที่ยวกันดูได้นะคะ
จ้ะ
ที่ชุมชนวิสาหกิจวนเกษตรดงเย็นที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณแววสว่างแจ้งประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนวนเกษตรดงเย็นอีกครั้งหนึ่งนะคะป้าแวววันนี้สนุกมากเลยขอบคุณค่ะคุณผู้ชมคะและเวลาของรายการของเรานะคะ
จ้ะ
คุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ก็จบลงแล้วนะคะ พบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีวัฒนธรรม วันนี้กุ๊กกิ๊กแล้วก็ป้าแววลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ